วิธีการเปิดโหมด สามหกศูนย์ นะครับผมสำหรับลูกค้าที่จะต่อกล้องรอบคัน สามหกศูนย์ นะครับ ก็ขั้นตอนแรกครับ ให้เข้าไปที่การตั้งค่ารถครับ จากนั้นเข้าไปที่โรงงานครับ รหัสจะเป็น สามสามหกแปด นะครับ กดยืนยันครับ จากนั้นครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ เป็น Single สามหกศูนย์ นะครับ ให้กดเปิดไว้ครับ แล้วก็ Switch Backup Camera นะครับ ให้ตั้งเป็น Inner สามหกศูนย์ ครับ จากนั้นตั้งค่าเสร็จแล้วก็ให้ Restart จอนะครับ ก็กด Reboot ครับ ก็เพียงเท่านี้ก็จะตั้งค่าเปิดกล้อง สามหกศูนย์ เรียบร้อยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการตั้งค่าครับผม